ในชีวิตจริง มีบางคนที่ยอมแลกทุกอย่าง เพื่อไล่ตามความรักที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นรักแท้ พร้อมที่จะทิ้งครอบครัว หรือแม้แต่สถานะทางสังคม เพื่อทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ แต่ความรักนั้นจะรับประกันตอนจบที่สวยงามให้กับพวกเขาได้จริงหรือไม่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวคดีปริศนา ผู้หญิงในเรื่องราวนี้เคยเป็นภรรยาของนักการทูต ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายบนกองเงินกองทอง แต่เพราะความรักเธอจึงตัดสินใจหย่าร้าง โดยไม่สนคำครหาของสังคม ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อไปอยู่กับชายหนุ่มฐานะยากจนที่มีสถานะต่ำกว่าเธอ ทว่าเพียงสองปีหลังจากนั้น เจ้าหน้าที่กลับพบร่างของเธอถูกซ่อนอยู่ในหีบไม้ใบหนึ่ง สรุปแล้วมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นกันแน่ วันที่ สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่เมืองบังกาลอร์ประเทศอินเดีย หญิงสาวชื่อซาบาเดินเข้ามาที่สถานีตำรวจด้วยดวงตาที่แดงก่ำ เมื่อเจ้าหน้าที่เวรสอบถามเหตุผล เธอก็ปล่อยโฮร้องไห้ออกมาทันที ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เธอบอกว่าคุณแม่ของเธอที่ชื่อคุณนายชาเคเร่ได้หายตัวไป ท่านอายุ สี่สิบสอง ปี และสาบาเชื่อมั่นว่าการหายตัวไปนี้เกี่ยวข้องกับสามีคนที่สองของแม่ที่ชื่อมูราลี เมื่อเริ่มตั้งสติได้ ซาบาจึงเล่าทุกอย่างที่เธอรู้ รวมถึงข้อสงสัยต่างๆ ให้ตำรวจฟัง แม่ของเธอ คุณนายชาเคเรคาลิลี เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่รัฐกรณาตกะ ประเทศอินเดีย ในตระกูลผู้ดีที่ร่ำรวย และมีอิทธิพลมากที่สุดตระกูลหนึ่ง ตั้งแต่เด็ก เธอได้รับการศึกษาที่ดีเยี่ยม และเติบโตมาอย่างสุขสบาย ต่อมาครอบครัวได้ส่งเธอไปเรียนต่อด้านสถาปัตยกรรมที่ประเทศสิงคโปร์ หลังจากเรียนจบด้วยความพร้อมและเครือข่ายของครอบครัว เธอจึงเปิดบริษัทอสังหาริมทรัพย์ได้อย่างรวดเร็ว อาศัยเงินทุนและเส้นสายทางธุรกิจของตระกูล กิจการอสังหาริมทรัพย์ของเธอจึงดำเนินไปอย่างราบรื่น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ตอนที่อายุเพียง สิบเก้า ปี ชาเคเรได้แต่งงานกับนักการทูตชาวอินเดีย ชื่ออักบา ตามการจัดการของคุณปู่ อักบาเองก็เกิดในตระกูลผู้ดี และได้รับการศึกษามาเป็นอย่างดีเช่นกัน การแต่งงานของพวกเขาคือการเกี่ยวดองที่สมบูรณ์แบบ ระหว่างสองตระกูลที่มีชื่อเสียง หลังจากแต่งงานในช่วงเวลาไม่กี่ปีสั้นๆ ชาเคเรได้ให้กำเนิดลูกสาวถึง สี่ คน ในฐานะนักการทูต อักบาต้องเข้าร่วมงานเลี้ยงระดับสูงบ่อยครั้ง และออกสื่อโทรทัศน์เพื่อสัมภาษณ์อยู่เสมอ ในฐานะภรรยาชาเคเรอร์จึงต้องติดตามสามีไปด้วยโดยปริยาย ในสายตาคนภายนอก ชาเคเรคือภริยานักการทูตที่ไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้อง เธอเพียงแค่สวมชุดหรูหรา ควงแขนสามีไปงานเลี้ยงที่อลังการ แล้วตอบคำถามนักข่าว แต่นานวันเข้า เธอก็เริ่มเบื่อหน่ายกับชีวิตที่ดูสวยหรูนี้ ชาเคเรไม่ชอบการใส่ชุดราตรีที่อึดอัด และต้องฝืนยิ้มเมื่อต้อนรับแขกเหรื่อ ทุกครั้งที่กลับถึงบ้านหลังงานเลี้ยงและการสัมภาษณ์ เธอจะรู้สึกหมดแรง หลังจากนั้น อักบาถูกย้ายไปประจำการที่อิหร่าน ในฐานะภรรยาชาคาเรควรจะตามไปด้วย แต่เธอปฏิเสธและตัดสินใจอยู่ที่อินเดีย เมื่อสามีไม่อยู่บ้าน ชาเคเลก็ไม่ต้องไปร่วมงานสังคมหรูหราอีก เธอสามารถเชิญเพื่อนๆมาสังสรรค์ที่บ้านได้อย่างสบายใจ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เมื่ออายุ สามสิบหก ปี เธอยังคงเพลิดเพลินกับชีวิตอิสระเพียงลำพัง หลังจากที่สามีของเธอยังคงยุ่งกับงานการทูต และในช่วงเวลานี้เอง ชายที่ชื่อมูราลีก็ได้ก้าวเข้ามาในชีวิตของเธอ มูราลีมีรูปร่างเล็ก และมีน้ำเสียงที่ค่อนข้างห้าว พ่อของเขาเป็นครู แต่ตัวเขาเองไม่ชอบเรียนหนังสือ และไม่มีวุฒิการศึกษาที่ดีนัก ยังเรียนไม่จบมัธยม เขาก็หนีออกจากบ้าน แต่ทว่ามูราลีไม่ใช่คนที่ไม่เอาถ่านเสียทีเดียว เขามีวาทศิลป์ดี เรียนรู้ได้ไว หัวไว และที่สำคัญคือมีความฉลาดทางอารมณ์สูงมาก หลังจากหนีออกจากบ้านด้วยความปากหวานและความฉลาด มูราลีก็หางานทำได้ไม่ยาก นั่นคือการเป็นเด็กวิ่งงานให้กับราชวงศ์แรมปู แม้จะเป็นเพียงคนวิ่งงาน แต่มูราลีมักมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับบุคคลสำคัญ ในระหว่างที่ทำงานกับคนเหล่านี้ ทักษะการพูดและความไหวพริบของเขาก็ได้รับการขัดเกลามากขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกัน มูราลีก็ใช้สิ่งที่เรียนรู้จากการคบหากับชนชั้นสูง มาช่วยผู้อื่นจัดการปัญหาที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ การที่มูราลีได้รู้จักและใกล้ชิดกับชาเคเร ก็เป็นเพราะความหัวไวและวาจาที่คล่องแคล่วของเขานั่นเอง ในตอนนั้น ชาเคเรกำลังต้องการคนช่วยจัดการเรื่องอสังหาริมทรัพย์ จากการแนะนำของคนรู้จัก เธอจึงได้พบกับมูราลี เมื่อชาเคเรถามว่าเขาเต็มใจจะทำงานให้เธอไหม มูราลีมองหญิงผู้ทรงอิทธิพล ภรรยาของนักการทูตตรงหน้า และตอบตกลงทันที หลังจากนั้นมูราลีก็จัดการงานที่ชาคาเรมอบหมายได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่เพียงแค่นั้น เขายังช่วยเธอจัดการเรื่องจุกจิกภายในบ้านได้อย่างครบถ้วนกระบวนความ นานวันเข้าชาเคเรก็เชื่อมั่นในความสามารถของมูราลีอย่างสนิทใจ เพื่อให้เขาทำงานสะดวกขึ้น เธอถึงขนาดยอมแหกกฎ เชิญมูราลีเข้ามาพักอาศัยในคฤหาสน์ของเธอ อันที่จริงในบ้านของชาเคเรมีคนรับใช้มากมาย แต่เธอกลับรู้สึกว่าการบริการของมูราลีนั้นดีที่สุด มูราลีเองก็ไม่ทำให้เธอผิดหวัง หลังจากย้ายเข้ามาในคฤหาสน์เขามักจะหาโอกาสแสดงฝีมืออยู่เสมอ ทุกเช้าเมื่อชาคาเรตื่นนอน มูราลีจะเตรียมชาอุ่นๆ ที่อุณหภูมิกำลังพอดี พร้อมหนังสือพิมพ์ฉบับล่าสุดมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงด้วยตัวเอง สิ่งนี้ทำให้ชาเคเรรู้สึกประทับใจมาก มูราลียังมักจะมานั่งดื่มชาเป็นเพื่อน และพูดคุยกับชาเคเรเพื่อคลายเหงาให้เธอ มูราลีไม่หยุดที่จะใช้คำหวาน ชื่นชมเธอ บอกว่าผู้หญิงที่เพรียบพร้อมทำหน้าตาและความสามารถแบบเธอ ไม่ควรปล่อยช่วงเวลาดีๆ ให้ผ่านไปในบ้านหลังนี้ แต่ควรใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด มูราลีพยายามหาจังหวะพูดเป็นในว่า สามีของเธอรักเธอไม่มากพอ เขาเน้นย้ำว่า หากผู้ชายรักภรรยาจริง เขาจะไม่ปล่อยให้เธอต้องเหงาอยู่นานขนาดนี้ เมื่อฟังคำของมูราลีชาคาเร ก็คิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ได้ ว่าเธอกับอักบาแทบจะไม่มีการพูดคุยที่ดีต่อกันเลย ทุกครั้งที่เพิ่งเริ่มคุยกัน อักบาก็มักจะมีสายเรียกเข้าเรื่องงานมาขัดจังหวะ แต่มูราลีนั้นต่างออกไป เขาสามารถนั่งฟังชาเคเร ระบายความในใจได้เป็นชั่วโมง โดยไม่แสดงอาการเบื่อหน่าย ไม่มีใครมาขัดจังหวะพวกเขา ไม่มีใครมองข้ามเรื่องเล่าของเธอ ทีละน้อย หัวใจที่โดดเดี่ยวของชาเคเรก็เริ่มหวั่นไหว และไม่นานนัก เธอก็เทใจไปทางฝั่งมูราลี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เมื่อชาเคเรอายุครบ สามสิบแปด ปี เธอได้ยื่นขอหย่ากับสามีอย่างเป็นทางการ พ่อแม่และญาติญาติของเธอต่างก็ไม่เข้าใจการตัดสินใจครั้งนี้ ในสมัยนั้น การที่ผู้หญิงอินเดียจะหย่าร้างเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากมาก แม้จะมีสถานะสูงส่งแบบชาเคอเรอร์ แต่เมื่อหย่าแล้ว เธอก็ยังถูกมองว่าเป็นคนแปลกแยก ถูกสายตาจับจ้อง และถูกสังคมชั้นสูงตีตัวออกห่าง เมื่อพ่อเตือนสติให้ชาเคเรคิดให้ดีเพื่อเกียรติของตระกูล เธอก็ยังยืนยันที่จะทำตามใจตัวเอง บอกว่านี่คือสิ่งที่ไตร่ตรองมานานแล้ว สามีของเธออักบาในตอนแรกก็พยายามรั้งชีวิตคู่นี้ไว้ แต่ชาเคเรก็ยังยืนกรานที่จะหย่า เมื่อไม่สามารถเปลี่ยนใจภรรยาได้ สุดท้ายอักบาก็ต้องยอมรับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก พวกเขาจัดการเรื่องหย่าจนเสร็จสิ้น หลังหย่าร้าง อักบาได้รับมอบหมายให้ไปเป็นทูตที่อิตาลี และพาลูกสาวทั้งสี่คนไปด้วย ชาเคเรที่หลุดพ้นจากพันธะการแต่งงาน และเป็นอิสระเต็มตัว เธอไม่สนสายตาชาวโลกอีกต่อไป และเปิดตัวคบหากับมูราลีอย่างเปิดเผย ก่อนจะแต่งงานกับเขาในอีกครึ่งปีต่อมา เมื่อข่าวนี้แพร่ออกไป ครอบครัวและเพื่อนฝูงต่างคิดว่าชาเคเรเสียสติไปแล้ว พวกเขาไม่อยากเชื่อว่าคนสองคนที่มาจากโลกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จะมาแต่งงานกันได้ ยิ่งไปกว่านั้น ชาเคเรมาจากครอบครัวมุสลิม ในขณะที่มูราลีนับถือศาสนาฮินดู พ่อของชาเคเรคัดค้านหัวชนฝาที่เธอจะแต่งกับคนต่างศาสนา แต่เธอยอมตัดขาดกับครอบครัวดีกว่าต้องทิ้งผู้ชายคนนั้น ด้วยเหตุนี้พ่อแม่ของชาเคเรจึงประกาศตัดญาติขาดมิตร เรียกเธอว่าเป็นรอยด่างพร้อยของตระกูล พร้อมสั่งห้ามไม่ให้เธอติดต่อกับญาติพี่น้อง หลังแต่งงาน ชาเคเรขายอสังหาริมทรัพย์บางส่วน และพามูราลีออกเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกอย่างหรูหราเป็นเวลาหนึ่งปี พวกเขาพักในห้องสวีทระดับประธานาธิบดี ทานอาหารมื้อหรูที่ปรุงโดยเชฟระดับโลก ก่อนจะแต่งงานกับชาเคเรมูราลี ที่มีพื้นเพธรรมดาไม่เคยได้รับสิทธิพิเศษเหล่านี้มาก่อน หลังจากจบทริปท่องเที่ยว พวกเขากลับมาที่อินเดีย เลือกบ้านว่างหลังหนึ่ง ตกแต่งใหม่แล้วย้ายเข้าไปอยู่ ชีวิตของพวกเขาไม่ต่างไปจากเดิม ทุกเช้า มูราลียังคงชงชาและนำหนังสือพิมพ์มาวางไว้ข้างเตียงชาเคเร เมื่อมองดูสามีที่เอาใจใส่เสมอต้นเสมอปลาย ทั้งก่อนและหลังแต่งงาน ชาโคเรเชื่อว่าเธอได้พบรักแท้แล้ว เธอไว้ใจมูราลีมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขนาดให้เขามีชื่อร่วมในบัญชีธนาคารทั้งหมดของเธอ นานวันเข้า มูราลีก็กลายเป็นคนสำคัญที่สุดในใจของชาเคเร ในสายตาของคนรับใช้ ทั้งสองคนตัวติดกันมาก เวลาออกไปข้างนอก พวกเขาจะจับมือกันเสมอ โดยไม่สนสายตาดูแคลนของคนรอบข้าง พวกเขาไม่สนใจคำนินทาเหล่านั้นเลย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลูกสาวคนที่สองของชาเคเรที่ชื่อซาบา ได้เดินทางจากอิตาลีกลับมาที่อินเดีย เมื่อกลับมาถึงซาบาแอบมาพบแม่โดยไม่ให้คุณตาหรือคนในครอบครัวรู้ ในการพบกันครั้งหนึ่ง ชาคาเรบอกลูกสาวว่า เธอจะส่งเสียพี่น้องของซาบาไปเรียนต่อที่ลอนดอน และอาจจะให้ตั้งรกรากที่นั่น เพื่อจะได้ย้ายออกจากอินเดีย จังหวะนั้นเอง มูราลีบังเอิญเดินผ่านมาและได้ยินบทสนทนาพอดี ในใจของเขาเริ่มเกิดความระแวงว่าสมบัติส่วนใหญ่ของชาเคเรอาจจะถูกยกให้ลูกสาว ด้วยเหตุนี้อารมณ์ของมูราลีจึงเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้อ่อนโยนและเอาใจใส่เหมือนตอนเพิ่งแต่งงานอีกต่อไป จากนั้นทุกครั้งที่อยู่กับชากิเร มูราลีก็จะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาทะเลาะเสมอ ไม่เพียงแค่หยุดอยู่แค่การมีปากเสียง มูลาลียังแอบโอนทรัพย์สินจากบัญชีร่วมของทั้งคู่ ไปยังบัญชีส่วนตัวของเขาเรื่อยๆ เมื่อชากิเรรู้เรื่องนี้เข้า เธอก็โกรธมาก เธอคิดว่ามูราลีนั้นโลภมากเกินไปแล้ว ไม่นานหลังจากนั้น ในการทะเลาะกันอีกครั้ง ชาคีเรคูว่าจะลบชื่อมูราลีออกจากบัญชีธนาคารร่วมของพวกเขา สักพักต่อมา ซาบา ลูกสาวคนรองของชากิเร จู่ๆก็ไม่สามารถติดต่อแม่ของเธอได้ เธอรีบไปที่บ้านแม่เพื่อถามมูราลีเกี่ยวกับที่อยู่ของแม่เธอ มูราลีตอบกลับอย่างใจเย็นว่า ชากีเรเดินทางไปเที่ยวลอนดอนคนเดียว ด้วยความที่รู้ว่าแม่ชอบท่องเที่ยว ซาบาจึงเชื่อคำพูดของเขา แต่ด้วยความเป็นห่วงแม่ในต่างแดน เธอยังคงโทรหามูราลีบ่อยครั้ง เพื่อถามว่าแม่กลับมาหรือยัง ทุกครั้งที่โทรไป เธอก็ได้รับคำตอบเดิมว่ายังไม่กลับ หลังจากถามอยู่หลายครั้ง ในที่สุดมูราลีก็บอกว่า ชากิเรตั้งครรภ์และกำลังพักฟื้นอยู่ที่อเมริกา เมื่อได้ยินดังนั้น ซาบาจึงถามชื่อโรงพยาบาลที่แม่อยู่ มูราลีได้บอกชื่อโรงพยาบาลแห่งหนึ่งไป อย่างไรก็ตาม เมื่อซาบาโทรไปตรวจสอบที่โรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าไม่มีผู้ป่วยชื่อชากิเรเลย เมื่อรู้ตัวว่าถูกหลอก ซาบารู้สึกโกรธมาก เธอรีบวิ่งไปที่บ้านแม่ทันที เพื่อคาดคั้นมูราลีว่าทำไมต้องโกหก มูราลีตอบเพียงสั้นๆว่า เขาไม่อยากให้ซาบาไปรบกวนชาคิเร เพราะอยากให้เธอพักฟื้นอย่างสงบ และคลอดลูกชายที่แข็งแรง ด้วยความที่รู้ว่าแม่ต้องการลูกชายมาตลอด ซาบาจึงพยายามเชื่อในสิ่งที่มูราลีพูด แต่ทว่าเวลาผ่านไป ชากิเรก็ยังไม่เคยโทรหาเธอเลยสักครั้ง สิ่งนี้ทำให้ซาบายิ่งรู้สึกกังวลมากขึ้นทุกวัน และในที่สุด เธอก็ตัดสินใจไปตรวจสอบที่บ้านแม่ด้วยตัวเอง เธออาศัยจังหวะที่มูราลีไม่อยู่ แอบเข้าไปในบ้าน เมื่อค้นหาทั่วบ้าน ซาบาก็ต้องตกใจเมื่อพบพาสปอร์ตของแม่ยังอยู่ในบ้าน นั่นหมายความว่าชากิเรไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศเลย และมูราลีได้โกหกมาตลอด นั่นคือสิ่งที่ซาบารู้และได้ให้การกับตำรวจ เธอมีเหตุผลเพียงพอที่จะสงสัยว่าการหายตัวไปของแม่ต้องเกี่ยวข้องกับมูราลีอย่างแน่นอน หลังจากฟังคำร้องขอความช่วยเหลือของซาบา ตำรวจจึงส่งทีมสืบสวนไปพร้อมกับเธอเพื่อพบมูราลี เมื่อตำรวจถามถึงที่อยู่ของชากิเร มูราลียังคงตอบอย่างใจเย็นว่า ภรรยากำลังพักฟื้นที่อเมริกา และจะยังไม่กลับมาเร็วๆนี้ หลังจากนั้นตำรวจก็ไม่มีเบาะแสเพิ่มเติม จึงต้องพักเรื่องนี้ไว้ก่อน คดีการหายตัวไปของชากีเร ถูกชะลอไว้นาน จนกระทั่งเดือนมกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เมื่อซาบาบุกเข้าไปที่สถานีตำรวจและต่อว่าเจ้าหน้าที่ เนื่องจากพ่อของเธอเป็นนักการทูตระดับสูง ตำรวจจึงจำต้องกลับมาพิจารณาคดีนี้อย่างจริงจังอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเขาเพ่งเล็งไปที่มูราลี เริ่มแอบติดตามความเคลื่อนไหว และตรวจสอบความสัมพันธ์รอบตัวของเขาทั้งหมด หลังจากรวบรวมข้อมูลเกือบ สอง เดือน ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ตำรวจพบชายหนุ่มชื่อราจู ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เมื่อถูกสอบสวน ราจูเล่าว่า หลายปีก่อน มูราลีเคยจ้างเขาไปทำความสะอาดและขนย้ายของ สิ่งที่มูราลีให้ขนย้ายคือกล่องไม้สี่เหลี่ยมขนาดใหญ่มาก ใหญ่พอที่จะใส่คนเข้าไปข้างในได้ ราจูจำได้แม่นว่าในวันเหล่านั้นฝนตกหนักติดต่อกันทำให้ดินที่สวนหลังบ้านชุ่มไปด้วยน้ำ หลังจากช่วยมูราลีขนกล่องออกไปที่สวน ราจูสังเกตเห็นว่ามูราลียืนนิ่งอยู่ที่นั่นนานมาก ราจูต้องเรียกชื่อเขาอยู่พักหนึ่ง เขาถึงจะตอบกลับมา เขาบอกว่าต้องการถางต้นไม้ในสวนออกให้หมด เก็บไว้แค่ต้นพลับพลึงเพียงต้นเดียว แล้วขุดบ่อน้ำใต้ดินตรงที่ว่างนั้น จากนั้นตามคำสั่งของมูราลี ราจูได้ตัดต้นไม้ในสวนจนหมด ขุดหลุมใหญ่แล้วช่วยเขาวางกล่องไม้นั้นลงไป ไม่กี่วันต่อมาเมื่อราจูและภรรยากลับไปทำงานที่บ้านมูราลี เขาเห็นว่าสวนหลังบ้านถูกปูด้วยอิฐจนเต็ม เหลือเพียงต้นพลับพลึงงอกอยู่ตรงกลาง ท่ามกลางการซักถามของตำรวจ ราจูนึกขึ้นได้ว่า วันที่ฝังกล่องนั้นมีแค่มูราลีอยู่บ้าน และเขาไม่เห็นผู้หญิงคนไหนอยู่ที่นั่นเลย เมื่อฟังคำให้การของราจู ตำรวจแทบจะมั่นใจว่าการหายตัวไปของชากิเรต้องเกี่ยวข้องกับมูราลีแน่ ๆ พวกเขาจึงเรียกตัวเขามาสอบสวนทันที ตอนแรกมูราลียืนกรานว่าไม่รู้ว่าชากิเรไปไหน แต่หลังจากถูกสอบสวนต่อเนื่องกว่า สี่ ชั่วโมง บวกกับการที่ตำรวจจงใจพูดถึงกล่องใหญ่ที่ถูกฝังหลังบ้าน มูราลีเริ่มตื่นตระหนก และยอมรับในที่สุดว่าได้ฝังภรรยาไว้ที่สวนหลังบ้าน แต่ถึงอย่างนั้นมูราลียังคงปฏิเสธเสียงแข็งว่า เขาไม่ได้เป็นคนทำร้ายชากิเร เมื่อถูกซักไซ้มูราลีอ้างว่าความสัมพันธ์ของเขากับภรรยายังดีมากหลังแต่งงาน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อชาคิเรอายุ สี่สิบสี่ ปี เธอได้ตั้งครรภ์ เมื่อรู้ว่าเป็นลูกชาย ชากิเรดีใจมาก และรอคอยวันที่ลูกจะลืมตาดูโลก แต่ทว่าเพียงไม่กี่วันหลังคลอดลูกชายของพวกเขาก็จากไปเนื่องจากปัญหาสุขภาพ ความสูญเสียครั้งนี้ทำให้จิตใจของชาคีเรย่ำแย่อย่างหนัก ยิ่งไปกว่านั้น พ่อแม่ของเธอก็ตั้งใจจะยึดบ้านที่ทั้งสองอาศัยอยู่คืน เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้อารมณ์ของชากีเรไม่มั่นคงอย่างที่สุด มูราลีเล่าว่าในวันที่ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หลังจากตื่นนอน เขาก็ไปที่ฟิตเนสตามปกติ แต่เมื่อกลับมาเขาพบว่าชากีเรนนอนอยู่บนเตียงและหยุดหายใจไปแล้ว ตอนนั้นมูราลีตกใจและหวาดกลัวมาก เขากลัวว่าจะถูกมองว่าเป็นคนทำร้ายเธอจึงไม่ได้แจ้งตำรวจ หลังจากคิดทบทวน เขาตัดสินใจนำร่างของชากิเรใส่ในหลังไม้ แล้วฝังไว้ที่สวนหลังบ้าน วันที่ สามสิบ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ตามคำให้การของมูราลี ตำรวจได้ขุดพื้นสวนหลังบ้านของชากิเร พวกเขาพบลังไม้ขนาดใหญ่ถูกฝังอยู่ และเมื่อเปิดออกร่างของชากิเรก็ยังอยู่ข้างใน เมื่อตรวจสอบลังและร่างของเธอ ตำรวจพบรอยขีดข่วนมากมายอยู่ภายในลัง ใต้เล็บของชาคิเรก็มีเศษไม้ติดอยู่จำนวนมาก หากเป็นจริงตามที่มูราลีบอกว่า ชากีเรเสียชีวิตก่อนถูกฝัง แล้วร่องรอยเหล่านี้จะอธิบายได้อย่างไร มูราลีไม่สามารถให้คำตอบได้ ตั้งแต่ต้นจนจบ เขายังคงพูดจาวกกวนไม่ยอมพูดความจริง ด้วยเหตุนี้จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คดีนี้ถึงได้ถูกนำขึ้นศาลพิจารณาเป็นครั้งแรก ในตอนนั้นการจากไปของชากิเรก็ครบ เจ็ด ปีแล้ว ในชั้นศาลจากข้อมูลและหลักฐานที่รวบรวมได้ ตำรวจได้สันนิษฐานถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แม้ว่าการแต่งงานระหว่างชากีเรกับมูราลี จะทำให้เธอต้องตัดขาดกับครอบครัว แต่ทรัพย์สินส่วนตัวของเธอก็ยังมีมูลค่ามหาศาลหลายหมื่นล้านรูปี หลังจากแต่งงานกับมูราลี ชากีเรได้ทำหนังสือมอบอำนาจให้สามีจัดการที่ดินและทรัพย์สินบางส่วน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซาบา ลูกสาวคนรองของชากิเรเดินทางกลับมา ในช่วงเวลานั้น มูราลีได้ยินบทสนทนาระหว่างแม่ลูกเกี่ยวกับการย้ายไปที่อังกฤษ เขากลัวว่าชากิเรจะทิ้งเขาไปอยู่กับลูกสาว จึงเริ่มวางแผนการร้ายขึ้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มูราลีเริ่มลงมือตามแผน เช้าวันนั้นระหว่างเตรียมชาให้ภรรยา เขาแอบใส่ยานอนหลับลงไป หลังจากยกชาไปให้และเห็นกับตาว่าชากีเรดื่มจนหมดแล้วหลับไป มูราลีก็ลงมือทันที เขาเรียกคนรับใช้มาบอกว่า จะขายเฟอร์นิเจอร์เก่าบางชิ้น จึงวานให้คนรับใช้ช่วยยกกล่องไม้ขนาดใหญ่เข้ามาในห้องนอน เมื่อกล่องถูกนำเข้ามา มูราลีปิดประตู ใช้ผ้าห่มคลุมร่างชากิเร แล้ววางเธอลงในกล่อง เมื่อเห็นว่าร่างภรรยาเข้าไปได้พอดี เขาตอกฝากล่องปิดอย่างแน่นหนา แล้วเรียกราจูมาช่วยยกกล่องไปที่สวนหลังบ้าน ไม่หยุดแค่นั้น มูราลียังบอกราจูว่าอยากสร้างบ่อน้ำใต้ดิน แล้ววานให้เขาขุดหลุมใหญ่ในสวน เมื่อขุดหลุมเสร็จ มูราลีก็รีบฝังกล่องนั้นลงไปทันที หลังจากเสร็จสิ้นทุกอย่าง มูราลีรีบเรียกช่างมาปูหินทับที่สวนเพื่อปกปิดร่องรอย เมื่อตื่นขึ้น ชากิเรพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในที่แคบ มืดมิด และขาดอากาศ เธอตะโกนขอความช่วยเหลือ ใช้เล็บขีดข่วนข้างในกล่อง แต่ทุกอย่างก็ไร้ผล ในความสิ้นหวังและความกลัว เธอก็ค่อยๆ หมดสติและจากไปในที่สุด หลังจากชากิเรหายไป มูราลีรีบขายทรัพย์สินที่เป็นชื่อเธอจนหมด เก็บไว้เพียงแค่ตัวบ้าน จากนั้นเขาตั้งบริษัทการเงินในนามของชาคีเร และแอบโอนทรัพย์สินทั้งหมดของเธอมาเป็นของตัวเอง ด้วยวิธีนี้เขาได้ครอบครองเงินกว่า หกสิบห้า ล้านรูปี เขายังกล้าจัดงานปาร์ตี้ ชวนเพื่อนมาดื่มกินเต้นรำกันบนลานที่ฝังร่างของชากีเรไว้ เมื่อฟังข้อสันนิษฐานของตำรวจ มูราลียังพยายามปฏิเสธ ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุ ไม่ใช่แบบที่ตำรวจพูด แต่ทว่าต่อหน้าหลักฐานที่มัดตัวคำแก้ตัวของเขาก็ไม่มีความหมาย จุดจบของผู้กระทำผิด ปี สองพันห้า คดีเข้าสู่การพิจารณาครั้งที่สอง มูราลีถูกตัดสินลงโทษสูงสุด เขาไม่ยอมรับคำตัดสินและยื่นอุทธรณ์ทันที หลังจากพิจารณาคำร้องปี สองพันแปด ศาลลดโทษให้มูราลีเหลือจำคุกตลอดชีวิต ปี สองพันยี่สิบสอง ในวัย แปดสิบสาม ปี มูราลียื่นขออภัยโทษอีกครั้ง หวังให้ศาลพิจารณาปล่อยตัว แต่ครั้งนี้คำขอของเขาถูกปฏิเสธ คนทำผิดในที่สุดก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไป เมื่อมองย้อนกลับไปที่คดีนี้ จะเห็นได้ว่าโศกนาฏกรรมของชาคิเรเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับชีวิตคู่ของเธอ ในการแต่งงานครั้งแรก เธอใช้ชีวิตห่างเหินกับสามี และไม่สัมผัสได้ถึงความรัก ดังนั้นเมื่อมูราลีเข้ามาและมอบความใส่ใจให้ เธอจึงหลงไหล พร้อมที่จะทิ้งครอบครัวเพื่อมาอยู่กับเขา แต่ทว่าชากีเรเชื่อมั่นในความรักของมูราลีมากเกินไป โดยไม่ทันระวังถึงเจตนาแอบแฝง และแล้วคนที่ชากิเรเคยให้ความสำคัญที่สุดก็ทำร้ายเธอได้อย่างเลือดเย็นโดยไม่ลังเล ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ชากิเรคงตระหนักได้ว่า ใครคือคนที่วางแผนและทำทุกอย่าง แต่เมื่อถึงตอนนั้นทุกอย่างก็สายไปเสียแล้ว เรื่องราวอันน่าเศร้าของชากีเรเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับใครก็ตามที่เชื่อในความรักอย่างหน้ามืดตามัวจนลืมความระมัดระวัง บางครั้งคนเราไม่ได้ถูกทำลายโดยศัตรู แต่เป็นคนที่เรารักที่สุดต่างหาก จงมีสติเสมอ อย่าให้อารมณ์บังตา เพราะจิตใจคนนั้นลึกซึ้งเกินกว่าที่เราจะมองเห็น คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีและเจอกันใหม่